คุณเคยเห็นใครบางคน หรืออาจจะเป็นตัวคุณเอง เปลี่ยนจากคนใจดี พูดจาน่ารัก กลายเป็นคนหน้าบึ้ง หงุดหงิดง่าย พูดจาไม่เข้าหู เพียงเพราะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงบ้างไหม บรรยากาศที่เคยดีๆ กลับตึงเครียดขึ้นมาทันที คำถามง่ายๆอย่าง จะกินอะไรดี กลายเป็นชนวนของความขัดแย้ง คำพูดที่ปกติไม่เคยใส่ใจ กลับทิ่มแทงใจอย่างน่าประหลาด จากคนที่เคยมีเหตุผล กลายเป็นคนที่พร้อมจะปะทะกับทุกเรื่อง แค่เพราะท้องมันร้อง แค่เพราะความหิว เรามักจะมองปรากฏการณ์นี้แบบผิวเผิน อาจจะหัวเราะแล้วบอกว่าสงสัยจะโมโหหิวละสิ เรามองว่ามันเป็นเรื่องของนิสัย เป็นความเอาแต่ใจ เป็นคนไม่มีความอดทน หรือบางทีก็ตัดสินไปเลยว่า คนคนนั้นเป็นคนเจ้าอารมณ์ เราตัดสินเขาจากพฤติกรรมที่เราเห็นตรงหน้า จากความหงุดหงิดที่เขาระเบิดออกมา โดยไม่ได้มองลึกลงไปเลยว่า จริงๆ แล้วข้างในนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราอาจจะคิดว่าความหิวก็คือความรู้สึกทางกายภาพอย่างหนึ่ง แค่ท้องว่าง ต้องการอาหาร พอได้กินก็หาย แต่ความจริงแล้วลึกลงไปใต้ภูเขาน้ำแข็งแห่งความหงุดหงิดนั้น มันมีอะไรซับซ้อนกว่าแค่ท้องที่ร้องโครกครากอยู่เยอะมาก ในทางกลับกัน อาการโมโหหิวไม่ได้เป็นแค่เรื่องของนิสัยหรือความอดทน แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังลั่นมาจากส่วนที่ลึกที่สุดของสมองเรา เป็นนกลไกการเอาชีวิตรอดที่อยู่กับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณ ลองนึกภาพตามนะ ร่างกายของคนเราเปรียบเหมือนเมืองใหญ่เมืองหนึ่ง และสมองก็คือศูนย์บัญชาการกลางที่คอยจัดการทุกอย่างให้เป็นไปอย่างราบรื่น พลังงานหลักที่ทำให้เมืองนี้ขับเคลื่อนไปได้ ก็คือน้ำตาลในเลือดหรือกลูโคส เมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับน้ำตาลในเลือดของเราลดต่ำลงเพราะความหิว มันก็เหมือนกับเมืองใหญ่กำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงาน ศูนย์บัญชาการหรือสมองของเราจะเริ่มจัดลำดับความสำคัญใหม่ทันที มันจะตัดการจ่ายพลังงานไปยังส่วนที่ไม่จำเป็นต่อการอยู่รอดในระยะสั้นออกไปก่อน และหนึ่งในส่วนแรก ๆ ที่จะถูกลดความสำคัญลง ก็คือสมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่ควบคุมเหตุผล การยับยั้งชั่งใจ การเข้าอกเห็นใจผู้อื่น และการตัดสินใจที่ซับซ้อน พูดง่าย ๆ คือ ส่วนที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่มีอารยธรรมนั่นแหละ เมื่อส่วนนี้ได้รับพลังงานน้อยลง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สมองส่วนที่เก่าแก่กว่า หรือที่เรียกว่าสมองส่วนสัญชาตญาณจะเข้ามาควบคุมแทน ซึ่งสมองส่วนนี้มีหน้าที่หลักเพียงอย่างเดียว คือ เอาชีวิตรอด มันไม่สนใจเรื่องความสุภาพ ไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น และไม่สนใจเหตุผลที่ซับซ้อน มันรับรู้แค่ว่าเรากำลังขาดพลังงาน นี่คือภาวะคุกคาม พอสมองตีความว่านี่คือภาวะคุกคาม ร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา เช่นคอร์ติซอลและอะดรีนาลีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนชุดเดียวกันที่หลั่งออกมาเวลาเราเจออันตราย หรือเวลาที่เราโกรธจริง ๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมความรู้สึกหิวทางกายภาพ ถึงแสดงออกมาเป็นความรู้สึกโกรธทางอารมณ์ได้ มันคือการตอบสนองแบบสู้หรือหนี ที่ร่างกายกำลังบอกเราว่า หาพลังงานเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเราจะแย่แน่ ดังนั้นคนที่กำลังโมโหหิว ในสายตาคนอื่น อาจจะดูเหมือนคนไม่มีเหตุผล ขี้โวยวาย หรือเจ้าอารมณ์ แต่ถ้าเรามองเข้าไปข้างในจริง ๆ สิ่งที่เราจะเห็นคือ มนุษย์คนหนึ่งที่กำลังทำงานอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอด จิตใต้สำนึกของเขากำลังตื่นตระหนก ทุกสิ่งรอบตัวจึงดูเหมือนเป็นภัยคุกคามไปหมด เสียงที่ดังเกินไป คำพูดที่ไม่เข้าหู หรือแม้แต่การตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่สร้างความเครียดได้ เพราะสมองไม่มีพลังงานเหลือพอที่จะจัดการกับเรื่องพวกนี้แล้ว มันคือความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เห็นภายนอกกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน ภายนอกคือความเกรี้ยวกราด แต่ภายในคือความเปราะบาง ภายนอกคือการปะทะ แต่ภายในคือเสียงร้องขอความช่วยเหลือ คือสัญญาณเตือนว่าระบบกำลังจะล่ม ทีนี้ลองหันกลับมามองตัวเองดูบ้าง คุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหม ครั้งสุดท้ายที่คุณหงุดหงิดจนควบคุมตัวเองไม่อยู่ มันเกิดขึ้นตอนไหน ตอนนั้นคุณรู้สึกอย่างไรกับร่างกายของตัวเอง มันใช่แค่ความหงุดหงิดจริง ๆ หรือมันมีความรู้สึกอื่นซ่อนอยู่ด้วย ความเหนื่อยล้า ความอ่อนเพลีย ความรู้สึกไม่มั่นคงบางอย่าง ลองสำรวจดูดีๆ ว่าอาการโมโหของคุณมันมักจะมาพร้อมกับอะไร มันมาตอนที่คุณทำงานหนักจนลืมกินข้าวหรือเปล่า หรือมันมาตอนที่คุณนอนไม่พอ หรืออาจจะมาตอนที่คุณกำลังเครียดกับเรื่องอื่นในชีวิตอยู่แล้ว แล้วความหิวก็เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างพังลงมา เพราะความหิวที่เราพูดถึง มันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกระเพาะอาหารนะ บางครั้งเราก็หิวการพักผ่อน หิวความสงบ หิวความเข้าใจจากคนอื่น เมื่อร่างกายและจิตใจของเราขาดแคลนสิ่งที่จำเป็น มันก็จะส่งสัญญาณเตือนออกมาในรูปของความหงุดหงิดได้เหมือนกัน การเข้าใจกลไกนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้มันเป็นข้ออ้างในการทำนิสัยไม่ดีใส่คนอื่นนะ แต่มันคือการสร้างความเข้าใจและความเมตตากับตัวเองและคนรอบข้างต่างหาก อาการโมโหหิวจึงไม่ใช่ข้อบกพร่องทางนิสัย และไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือระบบสื่อสารที่ซื่อสัตย์ที่สุดของร่างกายคุณ มันคือเสียงกระซิบที่อาจจะดังไปหน่อยว่าฉันต้องการการดูแลนะ พลังงานของฉันกำลังจะหมดแล้ว ช่วยเติมให้หน่อย เมื่อคุณเข้าใจแบบนี้แล้ว ครั้งต่อไปที่คุณเริ่มรู้สึกหงุดหงิดโดยไม่มีสาเหตุ ลองถามตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกว่า เราหิวหรือเปล่า เราเหนื่อยไปไหม แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์นั้นพาเราไปทำร้ายใคร หรือตัดสินตัวเองว่าเราเป็นคนไม่ดี การหยุดและรับฟังร่างกายตัวเองสักนิด อาจจะเปลี่ยนสถานการณ์ทั้งหมดได้เลย สำหรับคนที่ต้องอยู่กับคนโมโหหิวบ่อยๆ การเปลี่ยนคำถามจากเป็นอะไร ทำไมทำตัวแบบนี้ เป็นคำถามง่ายๆอย่าง หิวหรือเปล่า ไปหาอะไรกินกันไหม อาจจะเป็นเหมือนการยื่นมือเข้าไปช่วยดึงเขาออกจากโหมดเอาชีวิตรอด มันเปลี่ยนจากการเผชิญหน้าเป็นการแสดงความห่วงใย มันเปลี่ยนจากเธอมีปัญหาอะไร เป็นฉันเห็นนะ และฉันพร้อมจะช่วย สุดท้ายแล้ว เรื่องของความโมโหหิว สอนให้เรารู้ว่า ร่างกายและจิตใจของเราเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก อารมณ์ที่รุนแรงอาจมีที่มาจากความต้องการทางกายภาพที่เรียบง่ายที่สุด การดูแลร่างกายตัวเองให้ดี การกินให้ตรงเวลา การนอนให้เพียงพอ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพกาย แต่มันคือการวางรากฐานที่มั่นคงให้กับสุขภาพใจของเราด้วย ดังนั้นจงฟังเสียงร่างกายของคุณให้ดี เพราะมันไม่ได้พยายามจะสร้างปัญหา แต่มันกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างที่สำคัญกับคุณอยู่เสมอ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจนจบตอนนี้นะ หวังว่ามุมมองนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และคนรอบข้างได้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิด ไม่ว่าวันนี้คุณจะกำลังหิวอะไรอยู่ก็ตาม ขอให้คุณได้เติมเต็มมันนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวแบบนี้มีความหมาย อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่เราจะได้สำรวจแง่มุมต่างๆของใจ และเติบโตไปด้วยกันนะ